เราจะมารอบอสนะครับผม สวัสดีช่อง YouTube ต้องมาเราใจเกินร้อยนะครับผมเราจะมารอเบิ่งบอสนะครับ มารอบอสนะครับ มาในชุดเหลืองครับพี่น้อง มาในชุดเหลืองนะครับ
ขอเสียงพี่น้องอีสานบ้านเฮาแน่จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้ทุกทุกท่านนะคะ น้องไตสุวรรณค่ะ รายงานตัวกับพี่กับน้องพี่น้องระยองพี่น้องอีสานบ้านเฮาขอบคุณค่ะ
งานถือว่ายิ่งใหญ่บนเวทีหมอลำใจเกินร้อยก็เป็นงานโชว์วัฒนธรรมประเพณีไหลเรือไฟร่วมถ่ายทอดมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆโดยศิลปินนางเอกสาวเดินตามฝันน้องต่ายสุวนันท์ครับความสุขของพี่น้องสำหรับคำขึ้น
บอ คือรอให้เราเว้าก่อน เราจั่งค่อยขึ้นแม่นฮอดเพลงนั้น
ข่อยเกือบแม่นบ่ได้มาลำนำหมู่มื้อนี้
ของมือนี้ครับ น้องต่ายสุวนันท์เจ้าของซิงเกิลงานเพลงบุญเดือนสาม
อีห่านมึงไปเฮ็ดอีหยัง ถามมึงแน่
แม่นเราท่า
กับข่าวใจพี่น้อง
มันบ่บอกเขามันว่าข่อยนอนบ่ได้ออกมาสามโล
แม่หญิงสิขึ้นอยู่
ว่านาบอยเป็นเครือข่ายให้พี่น้องเขาเป็นผู้
มันสิมาเกรงใจข่อยมันอันแก้ตัว
มึงก็
สนับสนุน
ซื่อๆนี่
สิมาสัวพ่อปานนี่เนาะอาจ
คนนี้เขาเป็นลูกของพี่น้องให้พี่น้องจื้อเอาจำเอาซื้อเอาเสียงเขาเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องอีกจักคน
ว่าเติมยังมันนี่เบนซิน
ก็คือบ่บอกเขาแห้งๆโลดก็อยากรู้จัก
แน่เด้อพี่น้องครับพี่น้องพี่น้อง ช่วงสุดท้ายกับศิลป์ให้พี่น้องฟังนะครับ
อียี่สิบ
บักห่านั่นบักพนักงานน่ะมันก็สิบ่รู้เรื่อง
ในท้องเรื่องแรงบุญนะครับตอนพี่น้องมื้อนี้พี่น้องยูทูบบอยหลานกันตลอดเตยล่าเด้อพี่น้องครับพี่ตายใส่สุดงามงามสู่พี่น้องเขาฟัง
คันแม่นผู้มีประสบการณ์ก็สิรู้ว่ารถรุ่นนี้มันเออแต่ว่ามันก็อาจสิมาเฮ็ดงานใหม่นะอีนี่ก็แอบแบ๊ว
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณเด้อพี่น้องผู้เก่งใจพี่น้องเข้าจากหลายๆสถานที่มื้อนี้เสียสละเวลาในการเสียสละพี่น้อง
อีนี่ก็แอบแบ๊วบ่เว้า
เกิดว่าไม่ใช่บัวตูมบ่อยู่หั่นนี่แม่นกูบ่ได้มาเลย
ออกมาแย่งออกมานั่งเบิงนางแย่งออกมาเบิงน้ำกันหน้าห้านหน้าเวทีเนาะพี่น้องครับ
พี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับมหาสารคามบ้านเกิดจากเมืองตะกศิลานครดินแดนแห่งอารยธรรมก้าวล้ำประเพณีมีของดีคือหมอลำบัดนี้จะนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย
โอ้ว่ามวนโห หายไปใส่ยังบองกะขาดผู้อุปถัมภ์ บัดนี้เอาเสียงลำมากองแป้งแล้วเด้อ ทาน มาแล้วมาแล้ว วอนน้องมีรักเดียวใจเดียวดำรงคงมัน หัวใจอย่าเหลียวต่อกันร้อยวันร้อยเดือนก่อนซื้อ จับลาอย่าจากสองมือเขาวอนคนสื่อหัวใจอย่าแบ่งปัน วอนน้องให้รักจริงอย่ากลัวใครยิ่งอานัน หัวใจพี่ขอ ยืนยันหมายมันรักนางเต็มเปี่ยมรักแท้ใจรักเทียมเทียมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงใคร โอ้อาใจอายขอมอบถวายคนผู้สุเตียงบ่สงสารกันตามในเกียงใจนั้นหักคุณย้ำกินบุญกินอิ่มยังลงสงแต่ใจหักนั่งเต็มขวดนั่นจะตามสิวาดต่อปีหัวใจด้วยดีวอนน้องสองเลียว กลัวน้องไม่รักเดียวกลัวเดียวกลัวคนลืมง่าย กลัวหลอกให้พี่อายกลัวลายเพราะอ่านเป็นสม ถ้าน้องไม่รักเป็นลมที่กลัวรักลมแพ้อากินนอนกลางเฮ้ย ขาดคนใน